เอาสวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Saints Row สาม นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่แปลกมากนะครับใน Steam ของผมนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน Steam ของผมนั่นเองนะครับ มันอยู่ใน Steam ของคุณแฟนของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็คือ save ของเขาตัวละครของเขาเอ่อข้อมูลของเขาทุกอย่างหมดเลยนะครับ เกมของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่ผมยิงอยู่ก็คือกระสุนของเขานะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอ่อในวันนี้นะครับเราก็จะมาป่วน save ของคุณแฟนผมกันนะครับ เนื่องจากอ่าตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็อีกไม่นานเขาก็คงจะรู้นะครับเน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  อุรา เราอยากเราอยากเล่นสกีมานานแล้วแต่แถวนี้หิมะมันไม่ตกอ่ะเราเลยยืมหัวเธอเล่นนิดหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นรถที่รักของคุณแฟนนะครับที่เขาได้แต่งเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เออเดี๋ยวผมจะดูแลอย่างดีนะครับ อุ้ยโทษทีนะครับ คือดูเหมือนว่าผมจะดูแลอย่างดีนะครับ แต่กันชนก็อาจจะเป็นเอ่อหนึ่งในเรื่องที่เอ่อต้องมองข้ามกันไปนิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา อุ้ย แล้วเอ่อเอาจริงๆนะครับผมชอบฟังเพลงคลาสสิกนะครับก็ อืมนั่นแหละมันมันฟังมันทำให้ผมสบายใจนะครับทำให้ผมมีสมาธิกับถนนมากขึ้นนะครับทำให้ผมเอ่อไม่ชนคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้นะครับสมาธิกับถนนเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าคุณได้ขับรถนะครับก็ เอ่ออย่างเช่นตอนนี้นะครับก็เราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มีอุบัติเหตุนะครับผมต้องคอยระวังเสมอนะครับไม่ให้ชนใครหรือชนอะไรนะครับ เดี๋ยวว่าเราไปกันอ่าไปสำรวจสักที่กันดีกว่านะครับเพราะเอาเป็นว่าดูเหมือนจะมีตำรวจมาไล่เชือดผมอยู่สองดาวแล้วนะครับ
Sure beats dancing.
โอ้ เมื่อกี้เหมือนจะมีตำรวจนะครับแต่เป็นเพราะอะไรสักอย่างนะครับดูเหมือนเขาจะบินได้ลอยหายไปแล้วนะครับก็อาจจะเป็นอ่าตัวละครพิเศษของเกมนี้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็โอ้โอ้คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจมามากอดรัดฟัดเหวี่ยงคุณตำรวจกันหน่อยดีกว่านะครับไหนๆก็ตอนนี้ก็เป็นเอ่อช่วงฤดูวาเลนไทน์นะครับผมก็คิดว่าคนเราควรจะกอดกันนะครับเพื่อแสดงความรักนะครับ อ้าวคุณคุณตำรวจล่วงหายไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรายังมีเอ่อผู้คนให้กอดอีกเยอะแยะนะครับ ก็ยังไงเรามาฉลองความรักด้วยดิวโดสีชมพูกันดีกว่านะครับเพราะไงดิวโดสีชมพูนะครับมีความหมายถึงความรักนะครับความรักแบบอ่าสุดยอดนะครับก็คือรักที่ทะลุถึงทรวงข้างในเลยนะครับ เอ่อเป็นว่าผมจะไม่ขโมยรถใหม่นะครับตอนนี้เพราะยังไงก็ยังมีเอ่ออุ้ยโยนั่งทับหน้าเลยนะครับหวังว่าคุณจะมีความสุขนะครับก็ตอนนี้นะครับรถของคุณแฟนก็ยังอยู่ที่นี่นะครับก็ทำไมเราถึงต้องใช้รถใหม่ด้วยนะครับ เพลงคลาสสิกเราก็ยังเปิดอยู่นะครับทุกอย่างกำลังดีนะครับทำไมเราต้องเปลี่ยนรถด้วยเราก็อาจจะเอารถนี้ไปทำอะไรให้มันดีกว่าเดิมนะครับเช่นการถูกำแพงอะไรอย่างนี้นะครับโอ้งดงามจริงๆเลยชนกำแพงอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นกิจกรรมที่งดงามอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับการเสยรถศัตรูอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำให้รถเรามันดูดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับว่าเราเสยเขาแล้วเราชนะหรือเราแพ้ยังไงนะครับ ทำไงดีศัตรูเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนั้นเขาก็พยายามปิดถนนเราอยู่นะครับแล้วเราจะฝ่ามันล้อเล่นเราไม่ฝ่าหรอกครับฝ่าทำไมให้ฉลาดครับชิบหายครับไม่มีสองวงครับตรงนี้แก๊งเตอร์ตรงนู้นตำรวจครับตรงกลางพี่ก็เปิดสว่างเลยนะครับวิตายฝากระโปรงรถคุณแฟนเปิดแหละครับลองชนนี้ดูนะครับเผื่ออาจจะทำให้ฝากระโปรงมันดีขึ้นนะครับ อ่ามันก็ไม่ช่วยนะครับเอ่อผมก็ไม่ได้คาดนะครับว่ามันจะไม่ช่วย แต่ก็เราก็ลองวิธีใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ เช่นการอ่าไปบัมตูดรถคันนี้นะครับ นั่นก็ไม่ช่วยทำให้ฝากระโปรงมันมันปิดลงนะครับอืมหรือเหมือนเราจะต้องหาวิธีใหม่ๆอีกนะครับ มาเช่นการอ่า drift เปลี่ยนถนนนะครับ แล้วก็อ่าหลอกล่อศัตรูที่ตามมานะครับ อู้ข้างหลังมันเท่จังเลยอ่ะดูดูข้างหลังแล้วมันสนุกดีนะครับ ด้านหน้าเป็นไงเราไม่ต้องแคร์นะครับ ชีวิตนี้เราเอ่อเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับ ถ้าอยู่กับเอ่อถ้าถ้ามัวแต่กังวลกับอนาคตมากไปนะครับ ก็จะมัวแต่ทำให้เกิดความกลัวนะครับ เช่นกลัวรถจะบุบ กลัวรถจะพังอะไรอย่างนี้นะครับ กลัวตัวละครจะถูกยิง ตัว save จะหายอะไรอย่างนี้ครับ เราจะดูไปทำไมนะครับ ในเมื่อเราก็สามารถเอ่ออยู่กับปัจจุบันเช่นนี้ได้นะครับ <laughs> มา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 มัวพอแล้วนะครับ อุ้ยประตูมันหลุดออกมา เธอปิดประตูให้เราหน่อย อุตส่าห์ <laughs> โอ้ ชิบหายแล้วไงครับ ดูเหมือนเราจะปิดประตูรถไม่สำเร็จแล้วครับ นอกจากนี้รถยังจะคว่ำอีกด้วย เอ่อ แล้วมันก็กำลังจะระเบิดนะครับ ผมรู้สึกว่าเราอาจจะซ่อมรถคุณแฟนไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับ เอ่อ ชิบหายแล้วไงครับ ก็เออเราจะทำการซ่อมรถคุณแฟนด้วยการใช้ดิวโดนะครับ หุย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 ติดไฟอุ้ยรถคุณแฟนผมก็ระเบิดไม่ใช่ เออเขาเรียกว่าอะไร เออแปลงโฉมไปแล้วนะครับ Happy Valentine Happy Valentine Day นะครับ เตะไข่บินเลยครับ Happy Valentine Day นะครับ อืม งั้นว่าตอนนี้ครับเราคงต้องหายานพาหนะใหม่กันแล้วนะครับ เพราะว่าเอ่อ Happy Valentine Day นะครับ ก็ตอนนี้เราอู้มีปุ่มวิ่งด้วยแหละ ตอนนี้เรายังเอ่อมีแก๊ง Operation อีก สองสาม ที่นะครับ ที่สามารถไปได้ในบริเวณนี้นะครับ พวกแดงๆข้างหน้านี่คืออะไร แดงๆแดงๆอะไรข้างข้างหน้าเต็ม อ๋อ นี่ไงไอ้พวกนี่ไงเจอตีนคู่ไป ตีนเปล่านุ่มนิ่มไหมจ๊ะ นี่แน่ ดิวโดด ดิวโดมหาปลัยเอาตะกี้ตีผิดคนนี่หว่าโทษทีครับ มีซิกแซกในตำนาน มีซิกแซกในตำนาน นี่อ่อนหัด มีความพยายามแต่ว่าอ่อนหัด โอ้ยชิบหายใครยิงโดนหลัง นี่ เจอ ไม่มีอะไรหยุดยั้งดิวโดมหาปลัยได้หรอกครับ นี่กูวิ่งอะไรอยู่เนี่ย วิ่งไล่อะไรอยู่เนี่ย มีความพยายามแต่ก็อ่อนหัด อ่อนหัดที่สุด นี่แน่เจอดิวโดมหาปลัยเข้าไป ใช้ที่กำบังมหัศจรรย์ โอ้โห มันมีจับตัวประกันด้วยอ่ะ มันมีจับตัวประกันด้วยเหรอครับ คิดว่ากูแคร์เหรอ คิดว่าความรักมันเสมอ ความรักมันทรงพลังกว่าทุกอย่างครับ แม้แต่ตัวประกันก็ไม่สามารถหยุดยั้งความรักได้ คิดว่าผมแคร์เหรอครับ เจริญโยมนะครับ รับความรักไปให้เต็มเหนียวนะครับ รับไปให้สุดรูทวารหนัก โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี นี่มันท่ามวยปั้มนี่หว่า โคตรเท่เลย คุณไม่สามารถต้านทานพลังแห่งความรักได้หรอกนะครับ นี่แน่เตะไข่นะครับ พลังแห่งความรักชนะทุกสิ่ง ชนะแม้กระทั่งหัวกะโหลกของคุณนะครับ พลังแห่งความรักชนะแม้กระทั่งปืนพกนะ ชนะทุกอย่างนะครับ โอ้ยชิบหายครับ รถแม่งมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ฮอแม่งมาแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอารถคันนี้ไปคืนให้คุณแฟนดีกว่านะครับ ไหนๆมันก็ดูเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ดูค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ไม่ติดไฟ แล้วก็ชิ้นส่วนก็อยู่ด้วยกันหมดนะครับ เพื่อเอ่ออารมณ์ประมาณว่า โอ้โอ้ใจเย็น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 ติดเสาเลย ติดเสาเลย ใจเย็นครับ ใจเย็นขับรถดีๆยังต้องมีสติครับ ต้องมีสติ แล้วรับไปเลยหนึ่งล้านเยนนะครับ รับไปเลยอีกหนึ่งล้านเยนนะครับ จัดไปให้เต็มครับ เสร็จแล้วผมก็หนีเข้าร้านครับ ผมไม่สู้หรอกครับ พวกคุณเยอะนะครับ บ้าหรือเปล่า สู้จากในร้านดีกว่านะครับ เทพกว่าเยอะ มีแต่รถกระแป๋งขนาดนี้ครับ อะไรแดงๆ อะไรแดงๆ ใครใครเป็นฝ่ายศัตรูเนี่ยตอนนี้ ทำไมมันมีแดงๆ อ๋อ นี่มันตำรวจนี่ว่า ชนตูดแม่งเลย ตายไหมจ๊ะ ไม่ตายมั้ง โอ้โห กระแทกตูดแค่นี้ตายนะครับ โอ้โห ไปเป็นเกย์ไม่ได้เนี่ยครับ โดนกระแทกตูดนิดเดียวไม่สิ้นใจซะแล้วนะครับ ก็เป็นว่าเราจะขับรถกระแป๋งนี้นะครับ ไปถึงจุดมุ่งหมายเราให้ได้นะครับ ถึงแม้ผมจะเพิ่งเลี้ยวผิดมานะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ที่เขามี เอ่อ ที่เขามียางลบเอาไว้ เอ่อ บนดินสอนะครับ มันก็มีเอาไว้เพื่อความผิดพลาดของมนุษย์นะครับ เราต้องใจเย็นๆกับมัน เดี๋ยวคุณจะเห็นอานุภาพอากาของเกมนี้นะครับ เฮ้ย ใจเย็น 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 นี่เตะ เตะ เตะแม่ง เตะแม่งครับ เอาปืนกระทุงไข่ครับ ไข่มีไม่มีนะครับ แต่กระทุงไว้ก่อนครับ เผื่อมี เผื่อเขาเป็นแบบปลอมแปลงมานะครับ โอ้ย จะรีโหลดปืน สอยก่อน สอยก่อนเลย สอยก่อนเลยอย่างนี้ จัดหนักครับอย่างนี้ เจอแมกกาซีนเดียวร่วงครับ พระเจ้าจอร์จมีอะไรเป็นไปไม่ได้มั้งในเกมนี้ นี่แน่ขับรถสปอร์ต โอ้โห ได้รถไปคืนคุณแฟนแล้วครับทุกคน รถสปอร์ตคันเก่าผมว่ามันดูก้าวร้าวเกินนะครับ ผมว่า <laughs> ผมเอารถเอารถอีแตนยางแตกนี่หนีกลับไปให้เขาดีกว่านะครับ ผมคิดว่ารถคันนี้นะครับ มันจะดีต่อโลกด้วยนะครับ มันจะอนุรักษ์ธรรมชาติ เอ่อถึงแม้ <laughs> มันจะมีวิ่งส่งมาทางกองทัพแล้วมั้งเนี่ย เอ่อรถคันนี้นะครับจะช่วยประหยัดประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็เอ่อทำให้โลกไม่ร้อนนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังประหยัด เอ่อค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานของเราได้อีกด้วยนะครับ ผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเราเอารถคันนี้ไปให้คุณแฟนใช้นะครับ อุ้ยหล่าล่านะครับ หลบได้ไงนะครับ เนี่ยครับคันนี้มันมีแต่ประโยชน์จริงๆอะครับ ดูสิหลบศัตรูมาได้มากมายนะครับ เราก็ยังเอ่อบ่อยันนะครับ ถึงยางจะแตกประตูจะพังนะครับ แต่แต่นี่ก็คือเรียกว่าบ่อยันอยู่ครับ ใจเย็นได้บอกพี่เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึง จอดรถแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเอ่อหยุดยิงแป๊บนึงนะครับ จอดรถแป๊บนึง จอดไงวะ มึงไม่เหมือน จี ที เอ เหรอ มึงเสือกเปิดประตูนู้นไอ้ตาย ว้าย มึงอย่าพึ่ง มึงอย่าพึ่งนอนรถ รถคุณแฟนไหมนะ ได้ด้วย <laughs> ได้ด้วย โซนาน่าครับ โซนาน่าอย่างแรง โอ้เย่ โอ้เย่ ไม่มีรถคันไหนประหยัดพลังงานเท่าคันนี้อีกแล้ว เอาไปเลย เอาไปเลย เห็นไหม คุ้มค่าจริงๆนะครับ เอารถสปอร์ตสีชมพู ไม่ใช่ เอารถเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเอารถเอารถซิ่งสีชมพูนะครับ ไปแลกกับรถประหยัดพลังงานนะครับ เพราะผมคิดถึงวันข้างหน้านะครับ อีกเอ่ออีกยาวไกลนะครับ ดังนั้น ผมคิดถึงวันข้างหน้าอีกยาวๆไกลนะครับ ดังนั้นเอ่อ ทั้งโลกทั้งทั้งผืนโลกนี้ทั้งเอ่อค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานในอนาคตนะครับ ผมก็อยากจะประหยัดมันนะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยใช้ให้ใช้รถคันนี้แทนนะครับ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ก็เอ่อก็อยากให้คุณแฟนรับเอาไว้นะครับ โอ เอ็ม จี นี่เนี่ยเตะไข่หลุดเลยครับ โอ้ มีระเบิดอีกลูกรับไปเลยหนึ่งล้านเยนนี่น้อยหน่ามันต้องกินจากมือนะครับ โอ้โหอร่อยชิบหายครับ ได้ปืนแม่งด้วยแล้ว เราเก็บปืนได้ไหมครับ พวกเธอปืนลั่นแหละ ปืนลั่นแหละ เจริญครับเผาบ้านตัวเองแหละไม่มีอะไรทำยินดีที่ได้มารบกวนเซฟของคุณแฟนอย่างนี้นะครับ ก็คิดว่าคราวหน้าจะมีโอกาสได้มารบกวนเซฟของคุณแฟนเรื่อยๆอย่างนี้อีกนะครับ เพราะว่าผมก็สนุกดีนะครับ ถึงโทรศัพท์จะเข้าผมก็ไม่รับนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับถ้าขอฝากช่วยฝากไลค์ subscribe แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้แชร์ให้เพื่อนดูอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคุณติดใจยังไงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ